เห็นอะไรตรงนี้ไหมขอขิงซะหน่อยเถอะสวัสดีน้องๆทุกคนอยู่ในเกม Roblox Map All Star และตัวที่พี่จะเอามารีวิวก็คือจอมเวทไร้ประโยชน์ถังขยะเอาหยอกหยอกหยอกน้องอควานั่นเองซึ่งเป็นของน้องเดมอนลอร์ดอีกแล้วนะ เขาว่ากันว่าเป็นตัวละครที่มีมูลค่าสูงมากๆแล้วก็ในเซิร์ฟเนี้ยมันมีอยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะเขาบอกว่ามีประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ตัวเท่านั้นอ่ะเรามาดู skill กันดีกว่าอันนี้ยืมมาเด้อย้ำอีกทีว่ายืมมาเออง้างง้างง้างแล้วหายตัวไปเลยมันทำอะไรอ่ะเนี่ยตัวอาควาน่ะจะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะถ้าเกิดเอามาใส่ไว้ในทีมก็จะมีวงแหวนรอบๆแบบนี้เลย มาดูค่าพลังกันดีกว่าอาควาเริ่มแรกเลยนะมีพลังห้าร้อยเจ็ดสิบสองระระยะยี่สิบห้า เจ็ดวินาทีต่อการโจมตีนะโคตรแจ่มเลยอ่ะ อ่ะเรามาดูขั้นที่หนึ่งนะ damage อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ระยะ ยี่สิบห้า เจ็ดวินาทีต่อการโจมตีอัพเป็นขั้นที่สองนะ damage อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ระยะ ยี่สิบห้า เจ็ดวินาทีต่อการโจมตีแล้วก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์แล้วมาดูพร้อมกันเลย damage สามพัน กว่าว่ะระยะ สี่สิบห้า เจ็ดวินาทีต่อการโจมตีนะ เดี๋ยวขอดูท่าหน่อยขอดู ขอดูหน่อยอือหือ เสกเวทมนต์เสกเวทนามเข้าไปอ่าจากที่วิ่งเข้าไปงัดหัวเขาก็จะใช้เวทมนต์แบบนี้ ว้าว คนที่โดนโจมตีก็จะเป็นประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮานะไม่ใช่ว่ะคนละเรื่อง พออัพอีกนะ damage ก็จะเป็น หกพัน กว่าๆนะระยะ ห้าสิบเจ็ดวินาทีต่อการโจมตีนะสุดยอดแห่งความไร้ประโยชน์เอาหยอกหยอกหยอกขั้นห้า damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เริ่มแรงแล้วระยะเจ็ดสิบเจ็ดวิเหมือนเดิม เฮ้ยแบบนี้ก็แรงอะสิมันเป็นตัวเก่าที่ damage แรงมากเลยนะขั้นสุดท้าย damage หมื่นหก กว่าๆนะ ระยะเจ็ดสิบห้าไกลมาถึงนี่เลยทุกคนดูดิเจ็ดวินาทีเหมือนเดิม มันเป็นตัวละครที่ทุกคนอยากได้มากเหมือนกันนะเพราะว่ามัน rare แล้วอยากเอาไปสะสมกันใช่ไหมล่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคือเอฟเฟกต์มึงแม่งสวยจริงๆเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากช่วงซัมเมอร์นี้มันจะเอาออกมาอีกไหมอ่ะหรือว่าจะไม่เอาออกมาแล้ว เฮ้ยทุกคนตอนนี้เจ้าของหลุดอ่ะเจ้าของหลุดออกจากเกมอ่ะงั้นพี่ก็ขอโดไปเลยละกันเย่เย่เย่แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะทุกคนรีบหนีก่อนดีกว่าขอบคุณรูปภาพจากน้องแซดบอยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ทุกคน